เมนูแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ยามนี้ก็เห็นแต่ไปนำไร่นำนาเนาะค่ะเนาะ หน้าลงไร่ลงนา เอาแกงหน่อไม้กับบองแจ่วแหม อู้ย กินกับครอบครัวพร้อมจ้ะ อู้ย บ่มีอิหยังถ่อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ จอยคนเดิมมาเพิ่มเติมความแซ่บแล้วค่ะ มื้อนี้จอยได้หยังมาแซ่บเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะเมนูโปรดเลยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมค่ะ เห็ดเผิ้งขมเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้ากำลังฮิตกัน แต่ว่าจอยได้กินช้าหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเพิ่งส่งมาจากบ้านเนาะค่ะเนาะ กับค่ะ นี่ค่ะ ปลาร้าบองค่ะ ปลาร้าบองของแม่คือเก่าหั่นล่ะ กับไข่ต้มมาพร้อมไข่ต้มเนาะค่ะเนาะ แก้เผ็ด กะผักของเราก็จะมีนี่ค่ะ ชะอมขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ของมัก ไอ้ผักกาดขาวค่ะ หอมแดง บักเขือ แตงกวาค่ะ กะก่อนจะกินนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เขามากดติดตาม เขามา Subscribe เขามาไลค์ เขามาแชร์ให้จอย ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับผู้ท่านยังบ่ทันได้กดติดตามเขามาถ้าท่านได้กดไลค์กดแชร์ให้จอยก็ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ่มักมักบ่มักจั่งใดก็ซอยหลับตาจิ้มก็ได้เด้อจ้าคือยังเฮ็ดข้อสอบเนาะแต่เฮ็ดข้อสอบก็หลับตาจิ้มดอกบ่มักก็ได้ มาจ้ะมาแซ่บกันเลยข้าวเหนียวจ้ะสองห่อคือเก่าจ้ะบ่อิ่มก็จักสิใส่ผู้ใดดอกจ้ะมาจ้ะมาแซ่บเพิ่นส่งมาให้จากบ้านเนาะค่ะเนาะสดคำใหญ่ๆก่อนจ้ำแจ่วพร้อมแซ่บค่ะใส่ชะอมหลายๆเลยค่ะเหม็นไปถึงปากซอยเลยจนว่าฝรั่งเอาผักขาใส่จนว่าฝรั่งข้างบ้านว่าเธอเฮ็ดอิหยังกินคือกินแบบนี้พะนะคันแม่นแฟนอยู่นี่โอ๊ยเห็ดอันนี้ตอนกินมันก็บ่ขมเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าเดะนี่บัดยามเรากินเสร็จแล้วนะคะมันมันจะขมนำตามเวลาเรากินน้ำน่ะค่ะขมปานใดก็กินคือเก่าเนาะค่ะเนาะแนวมันแซ่บเนาะ จ้ำแจ่วคำใหญ่ใหญ่ค่ะ อือฮึ มื้อนี้บ่มีนิทานกล่อมมาเว้าให้ฟังเหรอคะมื้อนี้ จักสิเว้าเรื่องหยังเนาะค่ะ บ่ได้คิดมาค่ะ คนสิว่าเดะเนาะ เป็นผู้หญิงมากินข้าวคำใหญ่แท้ มันยังเต็มปากเต็มคำจ้ะ มันยังสะใจ มันยังได้รสชาติอาหารแบบสะใจเลยค่ะ ให้หูดผักขาจักหน่อยนะจ๊ะ เมนูนี้ใช้มือยากอยู่ค่ะ ผักอีตู่ค่ะนี่ ร้อนจ้ะ เหงื่อแตกเลย แฮ่งร้อนร้อนยังมาซดร้อนร้อนไหมคะ แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บอีหลีเด้อ บ่เชื่อมาซิมเบิ่ง มาซิมนำจอยเบิ่ง เมนูแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ยามนี้ก็เห็นแต่ไปนำไร่นำนาเนาะค่ะเนาะ หน้าลงไร่ลงนา เอา แกงหน่อไม้กับบองแจ่วแหม อู้ย กินกับพ่อกับแม่พร้อมเนาะจ้ะเนาะ กินกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันบ่มีอิหยังเท่าค่ะ ถ้ากินคำคนเดียวก็แซ่บส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้าไปกินอยู่นากับพ่อกับแม่ โอ้ย บ่อยากเว้า มันสิเปลืองข้าว ซดตอนที่มันร้อนร้อนค่ะมันแซ่บ ถ้ามันเย็นแล้วมันก็สิบ่แซ่บเนาะ อันนี้มันก็บ่ได้ร้อนค่ะ มันอุ่นอุ่น วันนี้ลืมผักเลยเนี่ย แซ่บแกงหน่อไม้ มื้อหน้ายังกินได้เนาะค่ะเนาะ กินไข่จักคำหน่อยจ้ะ ตามด้วยแจ่วบอง ก็สิได้ลาไปเร็วๆนี่ค่ะ โทรศัพท์สิตัดแล้วค่ะมันร้อน โทรศัพท์จอยเฮ็ดตกมันก็พื้นเนาะค่ะเนาะ มันก็เลย อั่น ร้อนเร็ว บ่มีเงินซื้อใหม่ค่ะ มีแฟนฝรั่งขี้นก แฟนบ่มีเงินซื้อให้ มีอันใดก็ใช้อันนั้นก่อนเนาะค่ะเนาะ อดเอา มียามใดก็ซื้อยามนั้นล่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้จอยก็สิขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ โทรศัพท์จอยสิตัดค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า บ่ทันอิ่มเลยจ้ะนี่ หัวก็เคิ่งท้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย